กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการ ผมควรไปต่อหรือพอแค่นี้เนี่ยท่านผู้ชมจำคลิปที่ผมทำที่แบบว่าผมรู้สึกแก่ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันจะมีมีมหนึ่งที่เป็นมีมของ บักส้มอะ Annoying Orange แล้วทีนี้เนื่องจากผมไปกดคลิกดูนะครับต่อมาปั๊บ หน้าฟีดผม หน้าบักส้มมันก็เลยขึ้นมา ผมเลยกดเข้าไปดูใน channel นะครับ อ้าว บักส้ม มีแนว Analog Horror ด้วยแฮะ ในคลิปเจ้าส้มนั้นก็ได้มีรหัสตัวเลขโผล่ออกมาเป็นระยะระยะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาโฟกัสเรื่องไขรหัสนี้กัน แต่ถ้าว่ายังไม่ทันเข้าวิดีโอ แถบเล่นคลิปด้านล่างก็มีคำว่า you cannot escape
ทำไม ส่วนของเนื้อหามันแปลกๆวะเนี่ย you cannot escape
นายหนีไม่ได้งั้นหรือ ฉากแรกก็เป็น intro และสิ่งที่เราเห็นก็คือป้ายหลุมศพของใครสักคน
พี่เรนโบว์นี่น่าจะเป็นคนที่ทำ แอนิเมชัน Annoying Orange นะ ผู้ให้กำเนิดบักส้ม แล้วทำไมขึ้นป้ายหลุมศพพี่แกวะ
ฉากต่อมาก็เป็นโลโก้เครื่องใช้ในครัวของนายส้ม
Shocktober เดี๋ยวนะ อ๋อ relate กับ October relate กับพวกฮาโลวีน
เจ้าส้ม ก็เล่าเรื่องในสไตล์ Analog Horror พูดง่ายๆ ก็เหมือนกับเทปวิดีโอ VHS สมัยก่อน เจ้าส้มค่อยๆหันหน้ามา หน้ามันเริ่มละลาย แล้วครัวก็ระเบิด
ถ้าใครที่เคยดูจริงๆนะครับ จะรู้ว่าบ้านระเบิดหรือครัวระเบิดเนี่ยเป็นเรื่องปกติของไอ้ส้ม มันมีตัวเลขอีกแล้ว ท่านผู้ชมจำ อย่าบูลลี่ลูกเป็ดขี้เหร่ได้ปะไอ้นั้นก็มีตัวเลข
หลังจากนั้น ก็จะพบกับรหัสตัวเลข ซึ่งตอนที่ผมเห็นครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าจะแก้มันยังไง มัน ถ้ามันแปลตามตัวอักษรภาษาอังกฤษล่ะ แป๊บนึง หลายแป๊บละ Alphabet with number โอเค ไอ้นี่น่าจะ relate กันได้นะ ใช้ได้ไหมอะผมคิดว่าน่าจะแบบนี้นะ ในลูกเป็ดขี้เหร่ก็น่าจะแบบนี้หรือเปล่า 9 9 I 3 4 3 4 15 15 ใช่ไหม9 3 15 I control the I control the มันมาไม่ครบเหรอ ติดข้างล่างอีก 11 K 14 N 9 I 6 6F 5E I control the knife ฉันเป็นคนคุมมีด โอเค มันเป็นตัวอักษรแบบนี้จริงๆด้วยนะฮะถ้าใครที่ไม่เคยดูนะครับ คือบักส้มมันจะมีท่าไม้ตายอยู่ มันจะพูดว่ามีด knife แล้วมีดก็จะสับโชะอีตัวนั้นไปเลย เอาละ เริ่มน่าสนใจละ มีอย่างอื่นอีกไหม ส่วนคลิปต่อมาก็เป็นคลิปที่บักแอปเปิลกำลังค้นดูวิดีโอเทปเก่าๆอยู่ จนไปเจอกับเทปที่มีคำว่า 2016 ซึ่งทุกครั้งที่มันกดเล่นวิดีโอ บักแอปเปิลก็จะโดนโยนเข้าไปในอีกมิติหนึ่ง ก่อนที่มันจะสามารถหลุดออกมาได้ แต่แล้วจู่ๆเจ้าส้มมันก็โผล่เข้ามา แล้วก็บังคับให้บักแอปเปิลเล่นวิดีโอต่อไป หลังจากนั้นเจ้าส้มก็ jump scare รัวๆ แล้วมันก็พูดอะไรบางอย่าง Man in the fog I am forever I am not rotten I am not more ซึ่งช่วงนี้ผมเองก็ฟังไม่ค่อยออกจริงๆ ท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูต้นฉบับได้นะครับ เพราะว่าตัวที่ผมอัดไว้เนี่ย เสียงมันแทรกกันจนฟังไม่รู้เรื่อง The fog is coming fog มันแปลว่าหมอกใช่ไหม หรือว่าความมืด หรือว่ามันแปลได้อย่างอื่นอีก Man in the fog อย่างเงี้ยที่น้องบอกพี่เห็นไหมครับ Man in the fog โหดมาก อันนี้ fog is coming fog น่าจะหมอกนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ผมไม่เก็ตแฮะ ประมาณว่าฉันไม่เป็นอะไร แต่ทว่าป้ายหลุมศพพี่เดนโบไปซะแล้ว แล้วก็เหมือนกับว่าเกี่ยวกับว่าฉันทำให้เด็กร้องไห้แล้วมัน
มันฟังไม่ออกนะ มันพูดอยู่แบบนี้
ผมฟังไม่รู้เรื่องอะประมาณว่าพี่แกไม่เปลี่ยน พี่แกจะเป็นแบบนี้ตลอดไปหรือเปล่า แล้วก็มีรหัสโผล่ขึ้นมาเป็นระยะเดี๋ยวผมลองแปลเองดูก่อน มันน่าจะมีเว็บแปลสิวะโอเคได้ไหม20 million 8 โอเค คนละแบบ คนละแบบ อันนี้มันนับ ไม่เอานับสิ number to text อย่างอื่น number to alphabet ป่ะ น่าจะเหมือนเดิมนะ convert to word โอเค เลขเยอะเกินไปอ้าวทดสอบ convert to word เออ ยังเหมือนเดิมอยู่ไม่เอาสิแบบที่เราทำกันนะ ถ้าเป็น number to letter code อันนี้หรือเปล่าวะ น่าจะ โอเค ยาวเฟื้อยเลยเว้ย ในนี้ไม่ขึ้นเลยเหรอ หรือผมต้องใส่เอาเอง ได้ได้ได้ไม่เป็นไร มา 20 8 5 19 8 15 23 20 8 5 19 8 15 23 23 1 19 1 12 23 1 25 19 13 9 14 5 The show always mine แต่อย่างน้อยผมก็หาเจอแล้วล่ะ ว่าอีเว็บแปลนี่มันอยู่ตรงนี้นี่เอง ผมคิดว่าภายภาคหน้าเนี่ยผมน่าจะได้ใช้นะ อีเว็บแปลเนี่ย หลังจากตอนนั้นเอง ผมก็รู้ว่าในคอมเมนต์มันก็มีคนแปลรหัสให้เรานี่หว่า ไม่มีใครค้นหาคำว่าตัวเลขเลยเลย มันน่าจะมีสิ มันต้องมีคนขี้สงสัยเหมือนผมล่ะนะ This number at the end of the video translate to this show was always mine ประมาณว่ารายการนี้ยังไงก็เป็นของฉัน หรือว่ารายการนี้เป็นของฉันเสมอมา along with Denbo is dead and I control all โอเค ประมาณว่าคนสร้างพี่เดนโบนะครับ ตุยไปแล้ว แล้วอีส้มเนี่ยจะมา take care รายการนี้ take over รายการนี้เหรอ ใช่หรือเปล่าอะแล้วกูก็ไปนั่งแปลตั้งนานโอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้ว ผมว่าสนุกดีนะสำหรับการแก้รหัสโค้ดในคลิปเนี่ย หรือผมจะเอาใส่ในคลิปผมดีปะถ้าใส่แล้วจะมีคนไปเล่นไหม <laughs> ถ้าทำเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะน้อยคนมากนะครับที่จะไปเล่น ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอใหม่ part หน้า ไป สวัสดีครับ เย้
Got a ghost in my phone. Oh no, oh no. Got a ghost in my phone. Penis no, penis no. Like the number still appears, sending memes.